ด็อกเตอร์ชิบุยหงจังมาอีกแล้วค่ะ วันนี้โยคาริซัง เจสสิก้าซังคาวาอิเน่
ありがとう。
<laughs> วันนี้อยู่ที่ร้าน farmfactory นะคะ มาหาอะไรกินกลางวันแบบสลัด healthy วันนี้มีน้องใหม่มาด้วย ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ตาลค่ะ
น้องตาล เราเป็นเซตแบบ healthy food กันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเรากินอะไรกันนะ วันนี้หงจังกินตัวนี้นะคะ Magic Bowl ก็มีพวก mix สลัด red onion black olive almond slice sun-dried tomato bell pepper spicy quinoa แล้วก็ garlic bread roasted chicken เดี๋ยวมาดูของจริงกันทีหลังเนาะ ส่วนของน้องตาล น้องตาลทานอะไรคะ
ชิมสลัดค่ะ
shrimp salad วีน่ากินอ่ะ มีกุ้งด้วย ก็เป็น mix สลัดเหมือนกันเนาะ มี micro herb corn radish แครอท almond slice sun-dried tomato garlic bread roasted shrimp แล้วของยูคาริล่ะ
ยูคาริเป็น
ส่วนของพี่ยูคาริหรือพี่เจสสิก้าของเรากิน conchiglie avocado mix เป็นอะไรนะ เป็นสลัด
สลัดกับตัวเส้นพาสต้าที่ชื่อคอนคิเย่
อ๋อ ดูน่ากินเนาะ เดี๋ยวมาดูของจริงกันอีกที เย้ยูคาริซัง来ましたね。
来たよ。
何何
見る？
名前
これは、読めない。
読めない
コンチ
อ่านไม่ออก
フリアボカドミ
คองกิเย่ is yeah Italian name.
コン、おー。
กีเย่นะคะ
コンギエアボカドパスタでございます。
はい。
はい、美味しそう。
美味しそう。
アボカド大好き。あ、ほら、貝みたいなやつだ。このね、ほら、こういう貝みたいな。
シ
あ、シーシェルパスタ。そうそう。
Seashell pasta
はい。ああ、本当だ。ヘルシーね。どうぞどうぞ。
Healthy.
ก็เหลือของเราอีกสองอย่างนะ
Magic Bowl มาแล
ชิ้มกับนาโช
ว โอเค ของหงจังเอง Magic Bowl นี่หน้าตาของจริงเป็นอย่างนี้ น่ากินเนาะโอ้มาแล้วของน้องตาล
おー、美味しそう。
อะไรคะ
Is a shrimp salad.
Shrimp salad
はい。
มาเดี๋ยวมาลองชิมกัน พี่เจสสิก้าทานใหญ่เลย โออิชิ
美味しい。ヘルシーだよ。
อ๋อ healthy เนี่ย
うん。うん。
สุขภาพดี น้องตาล อร่อยไหม ไหน
Yes.
うん。あ、え、丸ごと。
<laughs>
อืม
กินของ
ヘッドも 食べるの？
It's very very crisp crispy.
อันนี้ ใช่ คีนัวเนาะอันนี้คีนัว อิตาดากิมา
うん、楽しそう。
いただきますวันนี้กินอาหาร healthy อร่อยไหม
うん。かいわれ大根がある。かいわれ大根。
ไดกง
かいわれ大根。
ไควาเรไดกง
うん。
どれ
これ。
อ๋อ
細いやつ。うんうん。そうそう。
อ่า
かいわれ大根。
ไควะ
かいわれ。
ไควาเร
うん。
ไดกง
うん。
เรียกไควาเรไดกงนะคะเมื่อกี้
うん。
เขาบอกเอออัลมอนด์
Your name
うん。
อัลมอนด์สไลด์
あ、もう、
จังวันนี้ พัก เราจะพักกระเพาะกันบางวันนะคะ กินอาหาร healthy ร่างกายต้องการผัก ผัก ยาไส้นะ vegetable ผักนะคะ ยาไส้ ขอตัวกินก่อนนะ
อืมมาแล้วอีกอันนึง
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว อันนี้อะไรคะ
นาโชชีสค่ะ
ナチョ
โอ้ น่ากินอ่ะ
เป็น appetizer ที่มาหลังจากที่เรากำลังกินสลัดกันอยู่
<laughs> ไม่เป็นไร นอกจากต้องการผักแล้วต้องการแป้งด้วย กิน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 
You have to be like, wow, it tastes so nice.
<laughs> No, I will let you guys close the video. ไหนหัดพูดดิ
え、もう撮ってんの？
面白いじゃん。
อย่าลืมติดตามช่องของดรชิบุยหงจันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง subscribe ด้วยนะคะ
เย้ありがとうゆかりさんも
はーい。ここ、チーム、 insect。
<laughs> ทีม insect <laughs> วันนี้เราเป็นทีม insect นะคะ มากินผัก
草をむしって食べてます。
<laughs>
美味しいよ。
おいしいよอร่อย
美味しいよ。もしこれの動画が良かったら、いいねボタンと
は
チャンネル登録よろしくね。
いよろしくね。じゃあまた会いましょうね。
また会いましょう。
バイバーイ。 <laughs>